เมื่อครั้งสยามประเทศ ถูกคุกคามจากลัทธิล่าอาณานิคม ปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้เรารอดพ้นมาได้ ก็เนื่องจากสัมพันธไมตรีอันดี ระหว่างพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองแห่งรัสเซีย เมื่อพระบรมฉายาลักษณ์จักรพรรดินิโคลัสที่สองแห่งรัสเซีย กับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เผยแพร่ไปทั่วยุโรป ทำให้ฝรั่งเศสซึ่งต้องการให้รัสเซียช่วยคานอำนาจจากกลุ่มมหาอำนาจกลาง ไม่กล้าที่จะยึดไทยเป็นอาณานิคมอีกต่อไป นอกเหนือจากการเสด็จเยือนสยามของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองเมื่อครั้งยังดำรงพระอิสริยยศเป็นมกุฎราชกุมารแล้ว สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของสยามกับรัสเซียแน่นแฟ้นขึ้น นั่นก็คือการที่จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ได้เสด็จไปศึกษาต่อณประเทศรัสเซียนั่นเอง ซึ่งเมื่อพระองค์สำเร็จการศึกษาในระดับโรงเรียนเสนาธิการทหารจากรัสเซียแล้ว พระองค์ก็ได้ทรงก่อตั้งโรงเรียนเสนาธิการทหารบกขึ้น ในวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2452 ปัจจุบันนับเป็นเวลากว่า 115 ปี ที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกได้มีการปรับปรุงพัฒนาและวิวัฒนาการมาหลายยุคหลายสมัย ทั้งมีการปรับปรุงหลักสูตร ตำรา คณะครูอาจารย์ และสถานที่ตั้ง เพื่อให้สอดรับกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงคือ ความมุ่งมั่นทุ่มเท การดำเนินภารกิจในการสร้างกำลังพลชั้นมันสมองที่มีความเป็นผู้นำ เป็นนักคิด นักวางแผน มีความสามารถรอบด้าน ในการที่จะบังคับบัญชา วางแผน อำนวยการ ประสานงาน เป็นนักการทหารยุคใหม่ เพื่อตอบสนองต่อความท้าทายทั้งปวงของกองทัพบก ทั้งในยามปกติ ยามเกิดวิกฤตการณ์ และยามสงคราม จากบริบทในปัจจุบัน ซึ่งมีความหลากหลาย ซับซ้อน รุนแรงขึ้นในทุกๆมิติ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก จึงต้องมีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตร และรูปแบบการฝึกอบรม เพื่อคงไว้ซึ่งคุณภาพ ประสิทธิภาพ และมาตรฐานของผู้ที่จะจบไปเป็นฝ่ายเสนาธิการของหน่วยต่างๆ ในกองทัพบก ด้านหลักสูตรการศึกษา โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ได้มีการปรับปรุงหลักสูตรให้มีความทันสมัย โดยได้พัฒนาเนื้อหาวิชาให้ทันต่อเหตุการณ์ เป็นสากล สอดรับกับนโยบายของกองทัพบก พร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคต โดยในปีที่ผ่านมาได้ดำเนินการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆ ดังนี้ หลักสูตรหลักประจำ หลักสูตรพัฒนาองค์ความรู้ การก่อการร้าย และการก่อความไม่สงบสำหรับผู้บริหาร หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต ด้านความมั่นคง และการฝึกอบรมโครงการเสริมสร้างพัฒนากำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่จากกองในทุกระดับหน่วย ในปี 2567 โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ได้รับมอบนโยบายจากผู้บัญชาการทหารบก ให้ดำเนินการจัดทำหลักสูตร การบริหารความมั่นคงการทัพบก หรือหลักสูตรบมท. ให้การศึกษาอบรมสำหรับนายทหารชั้นยศพันเอกที่ได้รับเงินเดือนอัตราพันเอกพิเศษ ความมุ่งหมายเพื่อที่จะผลิตบุคลากรของกองทัพ ให้มีภาวะความเป็นผู้นำและเป็นทหารอาชีพที่เหมาะสมกับการดำรงตำแหน่งเสนาธิการกองพล ผู้บังคับการกรม ผู้อำนวยการกอง หรือเทียบเท่าขึ้นไปในหน่วยกำลังรบ หน่วยสนับสนุนการรบ และหน่วยสนับสนุนการช่วยรบ รวมทั้งนายทหารสัญญาบัตรเหล่าทหารแพทย์ ซึ่งหน่วยเตรียมเสนอแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหาร หรือรองผู้บังคับหน่วย ปัจจุบันกำลังอยู่ในระหว่างการศึกษาอบรม ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา ด้านกระบวนการเรียนการสอน ได้พัฒนากระบวนการเรียนการสอน โดยจัดให้มีการบรรยายในห้องเรียน ควบคู่กับการศึกษาเป็นคณะ เป็นกลุ่มย่อย เน้นการให้นายทหารนักเรียนมีส่วนร่วมในการถกแถลงภายในกลุ่ม โดยชั่วโมงการศึกษาเป็นคณะ คิดเป็น60%ของชั่วโมงเรียนทั้งหมด ในด้านการพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษให้กับนายทหารนักเรียน โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ได้รับการสนับสนุนพันโทแลกแลนวินโดว์สจากกองทัพบกออสเตรเลีย เพื่อมาดำเนินการสอนวิชาทหารในรูปแบบภาษาอังกฤษ นับว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าที่2ที่กองทัพบกออสเตรเลีย ได้ให้การสนับสนุนกำลังพลที่มีความรู้ความสามารถ มาถ่ายทอดความรู้ด้านการทหารและการใช้ภาษาอังกฤษ แก่นายทหารนักเรียนไทยและมิตรประเทศ ในหลักสูตรหลักประจำโรงเรียนเสนาธิการทหารบก ต่อจากพันโทเกลนเชริแดน ที่ได้สิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ไปเมื่อเดือนมกราคม 2567 ที่ผ่านมา ในปีการศึกษา 2567 นี้ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ได้ทำการปรับปรุงเนื้อหาการเรียนการสอน ในวิชากระบวนการแสวงข้อตกลงใจทางทหาร หรือ MDMP ซึ่งเป็นวิชาหลักของโรงเรียนเสนาธิการทหารบก จากเดิมที่มีการเรียนการสอนโดยกระบวนการ 4 กลุ่มงาน เปลี่ยนเป็นกระบวนการ 4 กลุ่ม 7 ขั้นตอนในการแสวงข้อตกลงใจทางทหาร เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของการแก้ไขปัญหาที่มีความซับซ้อนขึ้นในปัจจุบัน ทั้งนี้เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาสามารถเข้าใจสนามรบ และตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลและทันเวลา การส่งเสริมให้นายทหารนักเรียนได้รับความรู้และประสบการณ์จากการปฏิบัติการทางทหารในยุทธการที่สำคัญในอดีต ผ่านสื่อภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ทางทหาร รวมถึงได้มอบหมายให้นายทหารนักเรียน ทำการอ่านหนังสือนอกเวลา ที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการทางทหาร ด้านความมั่นคง และความรู้ทั่วไป เพื่อให้นายทหารนักเรียนได้เพิ่มพูนความรู้นอกเหนือจากการศึกษาในห้องเรียน การส่งเสริมสมรรถภาพร่างกายของนายทหารนักเรียน โดยจัดให้มีชั่วโมงการกีฬาและนันทนาการจำนวน 4 ชมรม ได้แก่ ชมรมกีฬาแบดมินตัน ชมรมกีฬากอล์ฟ ชมรมการเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกาย ชมรมการเต้นลีลาศและการขับร้อง เพื่อให้นายทหารนักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีพื้นฐานในการดำเนินกิจกรรมกีฬาและนันทนาการในการเข้าสังคมหลังจากสำเร็จการศึกษา นอกจากความรู้ที่ได้รับภายในห้องเรียนแล้ว นายทหารนักเรียนหลักสูตรหลักประจำโรงเรียนเสนาธิการทหารบก ยังได้มีโอกาสเดินทางไปศึกษาดูงานในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ทำให้นายทหารนักเรียนได้รับความรู้เกี่ยวกับหน่วยทหาร หน่วยงานราชการ และสภาพสังคมจิตวิทยาในพื้นที่ต่างๆ ในแต่ละภูมิภาคอีกด้วย ด้านการพัฒนาครูอาจารย์ เพื่อสร้างนายทหารนักเรียนให้มีคุณภาพตรงตามที่กองทัพบกต้องการ จึงกำหนดหน้าที่ของอาจารย์ประจำพวกให้มีความรับผิดชอบหลัก 4 ด้าน ได้แก่ ด้านความรู้และทักษะทางทหาร ด้านความประพฤติ ด้านการพัฒนาความคิดริเริ่ม และด้านสมรรถภาพร่างกาย ในบทบาทของ Coaching Mentoring และ Counseling โรงเรียนเสนาธิการทหารบกได้ส่งอาจารย์ไปศึกษายังประเทศต่างๆ ทั้งระดับโรงเรียนเสนาธิการและระดับวิทยาลัยการทัพ เพื่อนำเอาองค์ความรู้ที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาให้เหมาะสมกับบริบทของไทยอีกด้วย นอกจากนี้เพื่อเป็นการพัฒนาและแลกเปลี่ยนความรู้และมุมมองต่างๆ ด้านการปฏิบัติการทางทหาร โรงเรียนเสนาธิการทหารบก จึงได้จัดกิจกรรมเสวนาในประเด็นความขัดแย้งอิสราเอลฮามาส ที่นำไปสู่การสู้รบอย่างรุนแรงของกำลังทหารทั้งสองฝ่าย ซึ่งเป็นประเด็นความขัดแย้งที่สำคัญในแง่ภูมิรัฐศาสตร์ที่โลกกำลังให้ความสนใจ โดยการเสวนาจะจัดขึ้นทุกสัปดาห์ในวันอังคารและวันศุกร์ การบริการทางวิชาการ โรงเรียนเสนาธิการทหารบกได้จัดอาจารย์รวมเป็นคณะกรรมการในการฝึกหลักสูตรต่างๆของกองทัพบก รวมถึงสนับสนุนอาจารย์เพื่อบรรยายพิเศษให้บริการทางความรู้วิชาการทหารให้กับหลักสูตรต่างๆในสถาบันการศึกษาทางทหารของกองทัพบกและกองบัญชาการกองทัพไทย รวมทั้งบรรยายวิธีการออกแบบของกองทัพบก Army Design Methodology หรือ ADM ให้กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าและกรมประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าสถานการณ์โลกจะเปลี่ยนแปลงไปเช่นไร โรงเรียนเสนาธิการทหารบกจะยังคงยึดมั่นในการพัฒนาภารกิจการฝึกอบรม เพื่อทำให้กองทัพบกมีศักยภาพ ทันสมัย เป็นที่เชื่อมั่น ตามเจตนารมณ์ในการปฏิบัติงานของผู้บัญชาการทหารบก และเป็นสถาบันที่ผลิตนายทหารฝ่ายเสนาธิการ และผู้บังคับบัญชาให้กับกองทัพบกและกองทัพไทย และจะดำรงปณิธานที่แน่วแน่ ในอันที่จะรักษามรดกของจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ผู้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนเสนาธิการทหารบกให้มีคุณภาพตลอดไป